ใหญ่ เนี่ยมันมีเยอะๆเลย
อืม เอาเพิ่นเอามาวางไว้ข้างนอกให้อีกินแล้วขับรถแวะมาเอาเด้อนั่นนี่วางไว้ทั้งโต๊ะกันนะ ชวนไปนอนน้ำ บอกว่าพอนอนอ่ะแจ้งขึ้นมาน้องก็ออกแล้วว่าบ่ได้ซอยงานอย่างเพิ่นนะ ตาวขึ้นมา แจ้งขึ้นมาก็ออกไปแล้วขับรถเล่นไป เอาให้ดีนะโตมันตะแคงกันโต พอแล้วเอาตุ้นเอาโตไม่ต้องใส่ไรอ่ะ
ไม่ได้ให้มันนะ
อืมจะได้มันน้ำมันเดือดแห้งอะน้ำมันคุ้นกันโต ค่อยๆตุ้นให้มันเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดงั้นเดี๋ยวมันก็ยุ่ย
พวกทอด
อืม ถ้ามันสุกมันจะกินหวานกันนี้อ่ะ
ไม่เคยกิน
อืม มันจะหวานกันนี้ถ้าสุกมันจะไม่ฝาด อันนี้มันไม่ค่อยสุกดี
เออมั่งยังเนาะ
อ่า
อย่างดีก็ เตาคว่ำเนี่ย
อืม
เอ๊ะ
ยกได้แล้วนะ
ตอนไอ้ลูกอันนั้นนะ
อืม
เราก็บ่รู้เนาะลูกไอ้นั้นที่ว่าบักฟิดเด้อ
เอออันนั้นก็กินแซ่บ
โอ้มันโง่แท้ดกเต็มต้นเลยวะเออบ่กินกันบ่บ่เอา
เจ้ อือหือ พอไปกินเบิ้งแซ่บอีก
บ่แมน
ข้างในมันสุกแล้วมันเหมือนมะขามเปียกอะ
อืม
ไม่ใช่
แดง
หนูนะคนฉลาดใช่ป่ะหนูพวกนี้เอาไปโง่อย่างข้างบนตุกเต็มเลยวะ
อืม เออ เออ
พัดต้อยมาเป็นกระสอบเลย
เออ
เขาบอกกับบ้าเขาว่ามันโลนนู้น <laughs> เก็บมาเก็บ
<laughs> ซอยเอาเลยเต้
เออ
ซอยเอาเอาแต่น้อยดิบไปดิปะเนี่ย
เออ <laughs> พวกหัวเราะกักไงอ้าวก็ให้มันต้องเยอะแล้วอ่ะ
<laughs> อืม
ก็ก็รอกินอันโน้นกัน
ภูมิไอ้บอ
ๆรอโลดมัน
ภูมิใจจังเลยได้มาลายวะดิ
งอมแล้วที
เออ
<laughs> ดีใจก็เข้าเลยเต้
รอเก็บมันข้างล่าง
เออที่ไหนได้เอาของดิบไป
อืมที่ได้ได้กินแล้ว
<laughs> โตยับมาทางตัวนี้อีกนะมันคือตะแคงตะแคงวะ หู้มันไปได้อะโต
งูมันคะ
อืมคันถ้าเป็นเฮาเฮาอีซี่แน่ๆหูก็อยู่กับตรงนี้แน่ <laughs> มาอีกมาอีกดึงมาอีกเลยต่อมือดึงทางล่างนะทางล่างข้างนึงดึงตรงปากเต่าอะ
ยังมาดู
มาอีกลูกโตมาอีก มาอีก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 ไกลละไกลละ
ไกลละ
เออไกลละไกลผังไกลเต่าผัง
เอาแล้วตรงแล้วตรงแล้ว ตรงแล้วตรงแล้ว
<laughs> พอละมั้งโยกโยกเบิ้งโตโยกเบิ้ง
ตรงใหญ่ๆร้อนก็ร้อนหนักก็หนัก
ได้แล้วเนาะ เอานะไอ้แน่นะ อืมเอาบัดเนี้ยเอาเตาเอาเอาเอาหม้อตั้งไปเนี่ยโตตั้งได้ละ เออบัดเนี้ยได้สบายเลย
นี่
เอ๊ะอาลีจะตั้งเองไง
มันได้กินร้อน
ใช่หรือให้ให้ไอ้ถาดีกว่ามั้ง กลัวจะคว่ำก่อนจะถึงเตา
แข็
เอาให้ให้ไอ้ถาดีกว่า
กว่าจะความของเขาดิ
เออ ใช่ มานั่งเหอะนั่งเฉยๆเออโตมันโยกโต
อ่าวก็ยังมาก่อย
บ่ได้ว่ะ
ได้บ่โตยกยกหม้อลงไม้โตยกหม้อลงไม้ขยับไม้นี่
ถ้าใครบอกมานั้นบ่เป็นหยัง
ขี้ยานนะที
เดี๋ยว
<laughs>
เออเข้าทีว่ะ
เดี๋ยวเข้าทีแล้วนะ
สมพรว่ะ
เอออ่ะ
ไม่ไว้ใจ
อืม จับอัน
เดี๋ยวพี่ลี่มาเตะอีกแน่
จับอันนั้นนะเรือนเอานะจับไอ้ถังรางอะนะที่เอาเอาขี้เถ้าออกนะ
มันท้อนเลย
จับเอามือจับ เออนะตรงนั้นนะเออนะบัดเนี้ยดึงมา มึงมึงปากดีมึงนั่งซังกูอย่างเดียวเลยวันนี้ <laughs> ปากดีนักอีตีตกรถเลย <laughs> มันบ่ย้อนกูเลยอ่ะ <laughs> เออ
พอแล้วเนาะ
<laughs> เออ นั่นแหละเพื่อน เหมาะเลยทีเนี้ยบัดเนี้ย
ฮ้อนๆนะ
โอ้โห เหมาะเลยเราเอ้ย เหมาะจัดเลยนะ
ตั้งตรงว่า
อืม
มันตั้งตะแคงไว้
<laughs> เหมาะ
แข็งก็ปล่อยมันเถอะขยับขยับมาเดี๋ยวคว่ำ
เหมาะแล้วโตมาเหมาะละเหมาะละเออเหมาะละ
เหมาะละเหมาะละ
อืม